ตอนที่พี่เริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆสมาชิกที่ช่วยกันเพื่อนๆพี่อะไรเงี้ย
ค่ะ
เยอะไหมอ่ะ
เริ่มแรกเลยค่ะ2 คน
2 คน
ค่ะหลักๆก็เป็นแนนเพราะว่าเราให้ใจกับจักรยานแล้วอะ
แล้วงานอื่นนะพี่งานหลักของพี่อ่ะ
เพราะว่ารักจักรยานมากๆเลยอะจนแบบอยากลองว่าตั้งปลายปีที่แล้วเราทำคู่กับงานเราประจำจนรู้สึกว่าใจเรามันมาจักรยาน60แล้วอะ60 70 80อยู่ไม่ได้แล้วเราอยากลองทำเต็มๆถ้าเราทำจักรยานจริงๆมันจะเป็นยังไง
ทิ้งเลยเหรอ
ใช่
นั่นคือทิ้งเงินเดือนที่มีเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่
ทุบหม้อข้าว
อะไรอย่างนั้นเพื่อเพราะเราคิดว่าถ้าลองมีใครสักคนทำเรื่องจักรยานจริงจังมันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็อยากลองดู เราก็เลยลองทำให้ดูว่าเฮ้ยตัวเล็กๆคนหนึ่งจะทำแล้วจะมีตัวใหญ่ๆจะมาช่วยไหมหรือว่าใครที่มีพลังมากกว่าจะได้แบบเหมือนเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ย เขากำลังยกขอนไม้อยู่นะมาช่วยเขายกให้มันข้ามไปทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
กทมก็เลยร่วม
ใช่ค่ะ
เป็นจริงเป็นจังเลยทีนี้
ใช่ค่ะใช่
ทุกครั้งที่ตอนนี้คือถ้าทาง Facebook หรือทางพี่แนนมีแคมเปญเนี่ยเขาก็จะสนับสนุน
ก็ช่วยประสานกันอย่างนี้มากกว่าค่ะแต่งบประมาณที่ผ่านมาพวกเราหากันเองเลยนะคะ
เนี่ยผมกำลังจะถามเลยแล้วงบประมาณล่ะทางกทมช่วยไหม
ไม่มีสักบาท
ไม่มีสักบาทนะครับคุณผู้ชม มันน่าเศร้าใจไหมอ้าวแล้วพี่หาเงินมาจากไหนอะ
ก็นี่แหละค่ะพี่ๆบิ๊กทีแหละค่ะ ก็บอกเขาแล้วว่าเราอยากทำอะไรแบบนี้แบบนี้เขาก็ผู้ใหญ่กันแล้วแล้วก็ควักเงินในกระเป๋าช่วยกันเลยค่ะเขาช่วยกันเต็มที่เลยแบบว่าทั้งสปอนเซอร์ทั้งอะไรเขารู้จักใครบ้างเขาก็ไปขอให้อย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอบคุณทางพี่ๆบิ๊กทีมากๆเลย
มันทำให้ผมรู้สึกว่า ทำไม ทั้งที่กทมร่วมด้วยแต่แบบว่าไม่ support ตรงนี้ให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าไม่มีงบประมาณอยากทำก็ทำไปแต่ผมไม่มีงบประมาณให้นะอะไรอย่าง
มันเหมือนอย่างเงี้ยมันเหมือนที่ผมเจอกับตัวก็คือเรื่องเครื่องดนตรีอะ ใช่ไหม สนับสนุนให้เด็กๆเล่นดนตรีห่างไกลยาเสพติดแต่ภาษีเครื่องดนตรีแพงมาก ถูกไหมฮะมันเลยขัดกันมันทำให้หลายๆคนผมเวลาผมคุยกับเพื่อนผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบเนี้ย ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
พอผมเห็นเคสนี้ผมก็เลยนึกถึงเคสเลยว่าในเคสของเราเป็นไหมก็ยังไงก็วอนช่วยหน่อยครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีเลย นะครับ
แต่มันก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเหมือนว่าปีหน้าเรามีคณะกรรมการตัวนี้ตั้งขึ้นมาเหมือนเขาว่าจะตั้งงบแบ่งปันขึ้นมาให้จักรยานบ้างที่ได้ยินมา
อ๋อ
ก็รอดูปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะว่าจะมีงบเพิ่มมาปรับปรุงเรื่องทางจักรยานอะไรไหม
อ่าอ่า อ่าถ้าไม่กินกันหมดซะก่อนนะครับ
แต่น่าจะเป็นโอกาสที่ดี
แล้วทุกวันนี้พี่แนนกินอยู่ยังไงใช้ยังไงอ่ะ
ก็ทำงานเก็บเงินมามันก็มีเงินแล้วใช้ชีวิตกับจักรยานมันก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะอะไรเนี่ยแค่ใช้ชีวิตให้มันง่ายขึ้นไม่ต้องคิดอะไรมาก
ก็คือไปไหนคือไปกับจักรยาน
ใช่เราไปกับจักรยานมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วใช่
ก็ลดค่าใช้จ่าย ในการเดินทาง อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนก็ปั่นจักรยานไปทำงานเหรอพี่
คือ ใช่ค่ะใช่ใช่ตั้งแต่เราได้เงินเดือนเราก็รู้สึกว่าเอาไปบริจาคซื้อจักรยานให้เด็กดีกว่าทำแบบนี้มาโดยตลอดก็ซื้อจักรยานให้เด็กเราก็รู้สึกว่าเราคำนวณแล้วว่าเดือนหนึ่งเราใช้เท่าไหร่แล้วถ้าเราจะหยุดงาน1 ปีเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่
โอ้ยแสดงว่าเงินเดือนไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชม ก็คือก็จะมีเงินเก็บที่ไว้สำหรับ plan ไว้ละ1 ปีถ้าฉันจะลุยเรื่องจักรยานฉันจะมีเงิน support ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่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 
โหพี่เก่งมากอะแล้วทีนี้พอเพื่อนสมาชิกพี่เริ่มจาก2 คนแล้วมันทุกวันนี้มันมีกี่คน
ตอนนี้มีคนเป็นแอดมินอยู่ประมาณ4 คนได้ค่ะแต่ว่าทุกวันที่แนนโพสต์ก็โพสต์อยู่คนเดียวนอกจากว่าแนนไปทริปไกลๆหลายๆวันก็จะแบบก็จะทิ้งไว้แล้วก็จะมีคนรู้ก็จะมาโพสต์ให้คือแนนตั้งแค่ว่าข้อมูลอะไรก็ได้ที่ทำให้คนรู้สึกอยากปั่นจักรยานคือหาของแนนก็คือออกไปปั่นนะเพื่อเก็บข้อมูลว่าในกรุงเทพมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันสะดวกแล้วก็ปั่นจักรยานง่ายขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
จับมาใส่นั่นก็จะมีเส้นทางที่แนนจะปั่นโดยที่ไม่ซ้ำกันกลางแผนที่แผ่นใหญ่ๆเลยเขตไหนเรายังไม่ได้ไปปั่นเราก็ไปปั่นทะลุซอยนู้นซอยนี้แล้วก็เก็บแท็ก
ครับ
GPS ไว้เพื่อจะเอามาประกอบกันว่าแบบเฮ้ยเส้นทางไหนที่ไม่ต้องใช้ถนนใหญ่แล้วคนที่อยากจะปั่นจักรยานจะได้เริ่มมาปั่นได้
นี่คือกิจวัตรประจำวันพี่
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไปเจอคนจักรยานคนไหนที่น่าสนใจอะค่ะที่อาจจะเป็นชาวบ้านก็ได้หรืออะไรมันดูพิเศษกว่าปกติอะค่ะที่เรารู้สึกอย่างเช่นการแต่งกายดูแบบแปลกกว่าคนปกติหรือรถเฮ้ยเท่กว่าปกติหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเข้าไปถามไปคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถามอันนึงคือพอพี่ปั่นคนเดียวพี่เป็นผู้หญิงนะพี่แนน
อือฮะ
พี่ไม่กลัวหรือว่าจะกลับบ้านืก่อนมืดคือเข้าต่อเข้าซอยนี่มันอันตรายนะเดี๋ยวนี้มันแบบมันปล้นกันเลยนะ
อ ม ก็คนอื่นก็คงรู้สึกกลัวแต่เราไม่รู้สึกกลัวก่อน
เพราะว่าพี่แนนพกปืนไปแล้ว2 กระบอก
ไม่ใช่ค่ะก่อนหน้าที่จะมาทำเรื่องจักรยานเราก็เข้าไปทำงานอาสากับชุมชนคือเราอยากรู้ว่าเพราะอะไรเขาถึงคิดที่จะเป็นโจรพยายามศึกษาเหมือนกับว่าการที่คนคนหนึ่งจะมีพฤติกรรมแบบนี้เราไม่คิดว่าอยู่ดีๆเขาจะเป็นได้มันต้องมีพื้นฐานอะไรหลายๆอย่างแล้วก็โชคดีที่ผ่านมาเราก็ไม่เจออะไรที่มันน่ากลัวค่ะ
อ๋อ อันตรายมากเพราะจักรยานตอนนี้มันเริ่มเป็นที่นิยม
คงไม่ได้โดนที่นั่นมั้งคะน่าจะเป็นคนอื่นปกติแล้วเวลาแนนปั่นนะคะแนนเจอชาวบ้านแนนก็ทักทายแนนสมมติแนนใช้เส้นสาทรมา1 วันแล้ววันรุ่งขึ้นแนนใช้เส้นสาทรผ่านไปอีกแนนเจอคนคนเดิมอีกเท่ากับเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วอยู่บนถนนเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรเขาก็ช่วยเรา
อืม
ทุกคนที่ปั่นจักรยานคือเพื่อนเราพอเราเข้าไปต่างถิ่นอย่างเงี้ยแทนที่เราจะเข้าไปแบบเฮ้ยใครก็ไม่รู้เราก็ไปคุยกับคนจักรยานเราก็ได้คนนำทางละ
อืม ได้เพื่อนเลยตรงนั้นเขาก็จะรู้
ใช่ได้เพื่อนเลยเราก็เซฟแล้วปลอดภัยละตรงถิ่นนั้นมีคนรู้จัก
อืม ทีนี้ย้อนกลับมาพี่โครงการพี่แนนที่ทำแล้วผ่านมาแล้วเนี่ยแล้วมันสำเร็จนี่มันมีอะไรบ้างครับพี่
ที่เราเห็นว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะคะแล้วที่เขาบอกว่าจะทำจริงๆอ่ะก็คือเส้นทางจักรยานคลองไผ่สิงโตจากสวนลุมถึงสวนเบญจกิติอะค่ะ
อืม
ที่ เป็นทางจักรยานลอยฟ้าที่ว่าแบบมันดูมืดอันตรายก็มูลนิธิโลกสีเขียวอะค่ะที่เขามาทำเรื่องโครงการจักรยานกลางเมืองเขาก็จัดเวิร์กช็อปเล็กๆขึ้นมาแล้วก็เชิญผู้ใหญ่กทมค่ะก็มานั่งร่วมประชุมมาปั่นกับพวกเราจนเขารู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะทำ แล้วเขาก็รับปากในที่ประชุมว่าเขาจะทำ
อืม
เสร็จแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเอาการบ้านนี้กลับไปคุยกับผู้ใหญ่ในทีมอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า แน่นเดี๋ยววันนี้นะจะมี ที่ผู้ใหญ่จากกทมจะมาดูท่านรองก็มาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็พาเขาไปดูเส้นทางจักรยานเขาก็เตรียมเหมือนทำการบ้านมาเรียบร้อยเลยนะบอกว่าเนี่ยแล้วก็แจกงานกันบอกว่าจะเอาให้เสร็จวันที่5 ธันวาจะปรับปรุงเส้นทางจักรยานให้นะอะไรเงี้ย
แล้วนั่นหมายถึงวันที่5ก็จะมีการปั่นเส้นนั้นกันด้วยหรือเปล่า
อาจจะประมาณนั้นนะคะแต่เขาจะให้เสร็จวันที่5
แคมเปญต่อไปที่พี่มีแบบวางแผนไว้
ค่ะ
มันมีอะไรบ้างที่อยากทำความฝันของพี่
อ๋อก็เราแค่อยากจะชวนคนกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้ใช้จักรยานมาใช้จักรยานพยายามสอดแทรกไปแต่ละที่
อืม
เช่นว่าตอนนี้เราชวนบิ๊กทีได้แล้วใช่เราก็ไปชวนกลุ่มอื่นที่เป็นกลุ่ม community ใหญ่ๆแบบอย่างเงี้ยมาให้มาสนใจจักรยาน
อืม และอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมคงต้องคุยกันต่อตอนนี้พี่กำลังทำเหมือน
อ๋อ
ไบค์คาเฟ่
อ่า
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็กะว่าจะเป็นศูนย์รวม
ตั้งใจให้มันเป็นศูนย์ข้อมูลจักรยานของกทม
ไอ้งั้นเราลองย้ายไปนู่นไหมพี่แล้วเดี๋ยวผมอยากไปเห็นมากเลยว่ามัน
ได้ค่ะแต่ตอนนี้มันยังเป็นแค่ ห้องเปล่าๆเหมือนตู้ปลาธรรมดาอยู่เลยนะต้องรอเนรมิตก่อน
พื้นที่โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเป็นปลาก็ได้พี่
<laughs>
เดี๋ยวเราลองย้ายไปตรงนู้นกันดูพี่
ได้ค่ะได้
ไป